ไฮ ลกไหม ไม่หรอก หยิบลิปแป๊บหนึ่ง โอ้ยแม่เจ็บ โอ้ย ดีครัช โอ้ยเจ็บ เป็นกล่อง <laughs> เห็นแล้วเหรอ ไม่ชัดมาก <laughs> กีดทันไลฟ์เฮ้ย สอบเหรอ หายไปไหนมา คิดถึงกันไหมเนี่ย ฮัลโหล ทุกคน เรามาแกะกล่องจุ่มกัน ทุกคนรู้ไหมผมแบบเสียมากเพราะว่า ไม่ได้เอาออยมา แต่ทำไมถึงไม่ซื้อออยที่นี่ เพราะว่ายังไม่มี ออยที่แบบอยากใช้อ่ะ แบรนด์ที่อยากใช้อ่ะ มันไม่มีอ่ะ นั่นเฟมฮัลโหล วันนี้ทำอะไรวันนี้เรียนค่ะ วันนี้เรียนออนไลน์ทั้งวันเลย มาเยี่ยมพี่เต๋อ ฮัลโหล 5,000 เปโซส เท่ากับกี่บาทไม่รู้แต่ถูกกว่าไทยแน่นอน นี่หนูได้ตัวนี้มาด้วยอันนึงนะ นี่ ไม่น่ารักอะไม่ชอบอะ ไม่ชอบอะ ไม่เอา ไม่อยากได้อะ ทุกคนเราจะมาแกะอันอื่นกันคือหนูซื้อยกกล่องมาเพราะว่า ญาติหนูอยากได้ด้วยแล้วแม่หนูก็อยากได้ นะ หนูเป็นทาสการตลาด Thank you เพิ่งเรียนเสร็จครับ เหมือนกัน ดูนะดูนะ ไม่เอาตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ได้จะเฉยๆมาก แต่รู้ว่าแม่อยากได้ ถ้าได้ก็จะเป็นเครื่องมือต่อรองที่ดี อยากได้ตัวนี้มาก อยากได้ตัวนี้ อันนี้หนูขออนุญาตหนูแกะมา ไม่อยากเอาไม่เอา ไม่เอาตัวนี้ด้วย ไม่ชอบ ไม่เอาสีน้ำตาล เพราะว่าไม่ชอบสีน้ำตาล พอนะพอนะ คือถ้ามันได้อันที่อยากได้มันจะคุ้มเงินที่ซื้อไป เฮ้ยดูได้แล้ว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  ว้าวน่ารักจังเลย น่ารัก เฮ้ย อวดแม่อวดแม่ นั่นนึงนะ เฮ้ยทุกคนหนูได้ด้วยเย้ บุญหมดแล้วใช่ ไม่ให้แม่หรอก เย้เฮ้ยหรือว่าเราแบบต้องมาไลฟ์แล้วก็อันนั้น นี่โทรหาแม่นะ คือที่ผ่านมาที่หนูไม่รับเพราะว่า เงินเอ้ยไม่ใช่เงินหมดเน็ตหมด แม่รับสายแล้ว รับสายรับสาย อุ้ยใจจังเลย น่ารักอ่ะนี่คือตัวที่หนูอยากได้อ่ะได้เลยว่ะ รับสายหน่อยคุณกมลทิพย์ ทุกคนหนูมีความสุขอะ โอเค <laughs> มือดีมากเก่งจริงเอาจริงนะก่อนที่จะมือดีได้ก็แกะได้ตัวนี้มาก่อน แล้วก่อนที่จะแกะได้ตัวนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งมาก่อนแต่ว่าตัวนั้นจะ ให้ญาติแต่นี่เราเก็บเอาไว้ <laughs> อันย ซื้อมากี่กล่อง ซื้อมา6กล่องค่ะ เย้ ได้ละมีความสุข พรุ่งนี้จะมีอะไรไปอวดพี่ๆแล้วเย่ วันนี้เป็นวันอะไรอะ National Day อะไรไม่รู้ของเขาอะ อะไรไม่รู้สากลแห่งชาติ คือเป็นวัน holiday ของฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วทุกคนหนูมาอยู่ฟิลิปปินส์หนูสิวขึ้นเลย1เม็ดตุ่มๆอยู่ไทยไม่เคยมีสิว แตกหนึ่งที่ฟิลิปปินส์ ที่นั่นต้องต่อคิวมันไม่ต้องต่อเลยค่ะเพราะคนมันไม่ได้เยอะอัดแน่นแบบเหมือนคนไทยแบบว่าเหมือนที่ไทยพูดผิด วันนี้วิ่งยัง วันนี้เดี๋ยวจะวิ่งตอนเย็น เพราะว่าไม่มี motivation ตอนเช้าอ่ะ ทุกคนห้องหนูสวยไหม แต่ตอนนี้ข้างหลังอะรก เพราะว่ามีแต่ Crybaby เย้เย้ น้ำ ประปาแน่ๆ ไม่รู้อ่ะ สิวขึ้นที่หัวคิ้วแปลว่าอะไร อันนี้ใช่สิวเครียดป่ะหรือไม่ใช่ กินอะไรยังหนูทานแล้วค่ะ หนูทานขนมจีบมา รู้ไหม ฟิลิปปินส์มีกงฉาด้วยนะ แต่มันกินไม่ได้ คิดถึงพี่ฟิล์มครับ คิดถึง คิดถึง ไปเอาแหวนมาด้วยนะ แหวนอันนั้นน่ะ แหวนดอกไม้อ่ะ พอไม่หลับไม่นอนค่ะ อย่าโทษฟิลิปปินส์ <laughs> พี่แรงเพื่อ ก็นั่นนะใช่ โอเคยอมรับ ชอบคลิปที่ตัดต่อไหมคะ คือแบบด้วยความที่แบบ mood ห้องมัน work อะไรเงี้ย ในการที่จะ วางมุมกล้อง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่ ในการที่จะวางมุมกล้องแล้วก็แบบ ถ่ายอะไรเงี้ย ก็เลยมีไอเดียในการตัดต่อมากขึ้น เป็นยังไงบ้างจี อยากกินกงฉะ กงฉะโคตรหวานเลย ตอนนั้นไปกินที่เวียดนามใช่ไหม สั่งหวานแบบหวานน้อยสุดนะ แต่หวานมาก ชอบตลกดีปากกระพริบ <laughs> คือไอ้ปากกระพริบอะได้ไอเดียมาจาก คือไม่ได้ใส่เอง มันคืออุบัติเหตุในการเสริมสวยในคลิป คือหนูไม่ได้ทาลิปเลยวันนั้นอะ หรือหนูเลียลิปออกไปหมดแล้วนี่แหละ คงมันต้องทาแหละ <laughs> แล้วหนูปากซีดมาก แล้วยิ่งเป็นคนไม่มีปากอยู่แล้วอะ เป็นคนปากเล็กอะ พอยิ้มก็ไม่มีปากด้วยนะ แต่บางสนิทเลย ก็เลย เนี่ยกระพริบเลย ชื่อเสียงฉันใช้ Google Translate แล้วมันยังสามารถอ่านได้ไหมเบอร์ลุม <laughs> Just kidding. Yes, I can. I understand. I can read that. ข้าวต้มช็อกโกแลตอร่อยไหม อ๋อ แชมพู ชมพูราโดเหรอ ชมพูราโด มันอาจจะไม่ใช่เรา <laughs> ที่อาจจะชอบสิ่งนั้น คือจะพูดว่าไงอะแชมพูลาโดมันเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะช็อกโกแลตข้าวต้ม ทุกคนรู้จักโรลลิงพินไหม แล้วหนูอะติดตามช่องพี่เขาอยู่พี่เขาอะทำให้สามีกินทุกเช้าเลย มันเลยเป็นแรงบันดาลใจให้หนูได้ แบบเกิดความอยากกินอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ใช่เราที่อาจจะชอบสิ่งนั้น ไม่มีสร้อยคอจับเลย <laughs> ใช่ ประเทศไทยไม่มีน้องเฟรม11วันแล้วหนูจะได้กลับไทยแล้วค่ะ กลับไปแบบเหมือนสูดอากาศอะแล้วก็เดี๋ยวกลับมา แชมพู <laughs> ทุกคนโฟกัสผิดจุดมากเลยอะคลิปนั้นอะเพิ่งเห็นไอจีคอลิปลงว่าร้านเสื้อผ้ามา ให้หมวกเท่ๆอ๋อใช่ เขาสปอนค่ะ สปอนเซอร์เขาไปญี่ปุ่นสปอนเซอร์ <laughs> เยอะมาก แล้วก็เสื้อที่ทุกคนเห็นที่เป็นที่หนูใส่โซโล่ปะ ไอวันพีซอะแล้วก็จากร้านนั้นแหละ ยังไงเซโย กลับวันเดียวสินะอาจจะไม่อาจจะยัง อาจจะหลายวัน ทุกคนหนูเพิ่งได้เข้ากลุ่มอันเนี้ยใน มหาลัยอะมันจะเป็นเหมือนรุ่นรุ่นรุ่นใช่ไหมแล้ว เหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะคือหนูไม่รู้อะมันจะเรียกว่าเหมือนมันเป็น พี่เทคของหนูคือรุ่น47ใช่ไหมหนูรุ่น48รุ่น47แล้วก็ในนั้นก็จะมีรุ่น46ที่เป็นพี่เทคของพี่เทคแล้วก็จะมีพี่เทคของพี่เทคของรุ่น46อีกก็จะเป็น45มันมีไปถึงรุ่น40เลยแล้วหนูรุ่น48และน้องใหม่ก็คือรุ่น49 Oh my god คือความ แบบ ต้นไม้อะ Family อะ เออกลุ่มสายรหัสใช่ คือตอนแรกคิดว่าสายรหัสน่าจะมีแค่แบบ พี่46มั้งเฮ้ยมันไปถึง40เลยหนูแบบ <laughs> คือหนูอ่านแล้วหนูแบบ Oh my god what is that <laughs> อืม สายเทค นัดวันกับน้องคนสวยไปปั้นดินยังอ้อยนัดแล้ว วันที่เราว่าง ตรงกัน <laughs> ทั้งคู่ แต่จริงๆ นัดว่าจะไป ที่ที่หนึ่งด้วยนะคือหนูชอบมาก นั่นก็คือ ทรงวาด อยากไปทรงวาดมาก มากมาก ไฮ ฮัลโหล 14 40ก็สมัยมีไลน์กลุ่มใหม่ๆแบบ40หนูว่าน่าจะใช่นะ8 ปีที่แล้วตายจริง พอหนูแต่ละอย่างที่หนูคุยกับแม่ มีแต่ Cry Baby เราจะลองโทรอีกครั้งนะเขาจะรับสายไหม มีของมาอวด ถามว่าท่ากี่โมงนะ แม่
จ้า
เปิดกล้องหน่อย เปิดกล้องได้ไหม เฟมไลฟ์อยู่นะแต่ว่าไม่ได้โชว์ แม่ดูนี่
ตัวนี้อยากได้ ตัวนี้อยากได้
ของฉัน
อยากได้อยากได้อยากได้
ของฉันของฉันของฉัน
อยากตัวนี้ อุ้ยไม่ครบเซตแม่อยากได้แล้วตัวอื่นอ่ะ
ตัวอื่นเนาะไม่ได้แกะ
ตัวอื่นอ่ะ ดีแล้วอย่าเพิ่งแกะ มีสองตัวเหรอ
ไม่มีตัวนี้ตัวเดียว
อย่าเพิ่งแกะนะ โอ้ยแล้วเธอรู้ได้ไงว่าเป็นตัวนี้
ไม่รู้ฉันสุ่ม
เธอแกะไปแล้วสองกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งก็คือผึ้งกล่องหนึ่งก็คือเป็ด
ใช่
เพราะฉะนั้นตัวนี้เธอต้องไปเอากล่องที่สามที่ฉันบอกว่าอย่าเพิ่งแกะไง
แต่ฉันโทรไปขอ
ฉันจะต้องลุ้นด้วยตัวฉันเอง
ไม่ฉันไปขอแปะมาแล้วไง
ขออะไร
ขอแกะได้ไหมหนึ่งกล่อง
อ๋อแล้วเธอก็เจอเลยเหรอ
ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่า
งั้นเก็บไว้ที่เหลือให้ฉันลุ้นมั่งอันนี้ของฉันเพราะฉันยังไม่มีตัวนี้อลิสเขาเรียกอลิส
ใช่ไม่ใช่นางพยาบาล
เอออลิส
โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย
อยากได้ดอกนั้นน่ะเดี๋ยวส่งไป
ดอกไม้
ซื้อให้ด้วย เออดอกไม้อ่ะ
โอเค บ๊ายบาย
บุยบุย
<laughs> เย้ ไม่ให้เออ เนี่ยลิสหนูชอบมากเลยนะ ของฉันเอาให้แม่ฉันดีๆโอ๊ยแย่ไม่เอา ไม่ให้หรอกกลับไทยไปจะพูดว่าอะไรรู้ปะ อุ้ยลืมหยิบกลับมา <laughs> แย่ปะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวหนูจะ ไปนวดแล้ว ที่นี่มีร้านนวดไทยเยอะเลย คุยกันน่ารักจังวัยรุ่นสุดๆ <laughs> เอาจริงนะหนูว่าหนูคุยแบบวัยรุ่นแล้วนะ ไม่ ทุกคนต้องเคยเห็นเกดคุยกับพ่อเกดก่อน ว้าวอันนี้คือแบบไอดอลหนูเลยอะ <laughs> หนูชอบมากหนูชอบตอนสองคนนี้คุยกันมากมันเป็น conversation ที่แบบว่า สนุกดี ใช่ Kagel ini tiga son ya baby ง่าย What is the nang mean? I forgot already. เหมือนพี่น้องคุยกัน ทุกคนคะก่อนที่จะมาเป็นการคุยกันแบบนี้ได้ ผ่านอะไรมาเยอะมาก <laughs> เมื่อก่อนหนูแบบ คุยกับแม่ไม่ถูกเพราะว่ามันเหมือนกับว่าต้องอยู่ในกรอบ ที่จะต้องคุย กันแบบเป็นพ่อกับเป็นแม่มาก่อนงงปะ เออ ก่อนหน้านี้ ตัดเล็บตะมุตะมิมะ ไม่ชอบเล็บยาวค่ะชอบเล็บสั้นๆ ชนัง mean happy อ๋อ ย่าย่าย่า ย่า ซุนดาย่า right เฟิร์นนัง ไปปั่นงานต่อแล้วนะโอเคบ๊ายบาย ทุกคนคะอย่าลืมปั่น IDGA นะ เพลง IDGA ออกมาแล้วนะอย่าลืมปั่นนะ มาเรียนกทมหลังเที่ยงไม่ได้ไปหาเลยแง่ ถ้าไม่มาหาจะงอนจริงแล้วนะ โอเคเดี๋ยวหนูไปละวันนี้หนูมา แกะคายเบบี้ให้ดู แต่ถ้ารอบหน้าหนูเจอลาบูบูเมื่อไหร่ สนุกแน่ เพราะว่ามันจะมีไหมลาบูบูเพราะว่า มันมีอีกสาขาหนึ่ง ลาดูลาดู บ๊ายบาย ฟังสามเวลาเลยอย่างอาหารเก่งมาก ฟังบ่อยๆนะคะ โอเค บ๊ายบาย